อยู่กับผมฟุกเองครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Capybara Evolution ดูจากรูปภาพแล้วนะเหมือนจะเป็นน้อง Capybara นะครับแล้วก็เนี่ยอัปเกรดเป็นตัวนู้นตัวนี้นะตัวเท่ๆตัวเฟี้ยวๆว้าวโอเคครับมาถึง claim day แรกไปก่อนเลยเฮ้ย <laughs> มาถึงเป็นไอ้น้อง baby คาบจุกนมแบบนี้นะไอ้น้องเออแล้วก็อ๋อต้องทำการแทะแอปเปิลนะต้องเอ่อเลี้ยงน้องไปเรื่อยๆนะครับมันมี auto attack ด้วยโอเคแจ๋วเลยเอาแทะอันน้อยๆไปก่อนไอ้น้องตอนนี้เรามี damage อยู่หนึ่งเอ้าได้คาปิบาร่านะฮะตัวใหม่นี่อัปเกรดเป็นไอ้น้องหน้ามูทู่แบบนี้ฮะหลังจากที่ใส่จุกนมไปเมื่อกี้หานี่ได้มีอะไรเนี่ยถ้วยรางวัลอยู่สิบอันนะเปิดไข่ไปแล้วก็ได้เป็นน้องหมาช็อกโกแลตมาหนึ่งตัวเหมือนอู้จะเหมือนมีอัปเกรดให้เยอะเลยเนี่ยเหมือนกับว่ามีสัตว์เลี้ยงแล้วจะอ่ากัดแรงขึ้นตอนนี้เรากัดแรงขึ้นด้วยกัดจากหนึ่ง damage เป็นสี่ damage นะในตอนนี้กัดไอ้เจ้าพวกแอปปงแอปเปิลไปก่อนตอนนี้เน้นไวกัดหินได้ไหมหินหินกัดได้ไหม <laughs> อุ้ยอุ้ยไก่กัดไก่กัดอุ้ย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 อย่าเพิ่งงั้นเดี๋ยวให้ไอ้น้องแทะแอปเปิลไปก่อนละกันทำใจนิดนึงเดี๋ยวก็โตแล้วอีกแค่อันเดียวเท่านั้นอันสุดท้ายสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปกัดไก่กันโอเคคาปิบาร่ากัดไก่ครับเป็นเลเวลสามนะครับเอ้าไอ้น้องไอ้น้องมีสามตาว่ะให้เห็นความน่ารักของน้องครับมีสามตา <laughs> มีอยู่สิบ damage เลยนะกัดทีสิบแล้วนะครับเนี่ยแอปเปิลยี่สิบเนี่ยกัดสองทีม่องเลยอืมลายดอกไม้ได้ไอ้น้องหน้ามุ้ยมาฮะน้องหน้ามุ้ยหนึ่งตัวแล้วก็ไปกัดต่อลูกคาปิบาร่าหรือหมูเด้งไม่รู้เอาลองกัดไก่ดูสิอืมมาเอาคืนอืม damage กูยี่สิบสามแล้วนะเว้ยอืมอืมไม่รอดเรียบร้อยโอ้ยไม่เหลือซากลองกัดกัดส้มหน่อยบึ๊บอื้อหือส้มอีกหนึ่งลูกฮะบึ๊บอุ้ยเป็นคาปิบาร่าตัวใหม่โอ้คาปิบาร่ามีมีเขาแล้วอ่ะ <laughs> มันคือเขาหรือเปล่าล่ะมันคือเขี้ยวหรืออะไรไม่รู้แต่ว่าอัปเกรดใหม่แล้วอืมชนหมู damage เราสี่สิบห้าครับตอนนี้ไม่กลัวบอกเลยใครอยากชนก็มาอืมไก่สองทีครับสองทีม่องแล้วตอนนี้ไก่แล้วไก่แล้วลูกรักไก่แล้วไก่แล้วอีกทีเดียวโอ้เลื่อนเวลเลยครับโอ้โห <laughs> คาปิบาร่าก็เป็นตัวอะไรแล้ววะเนี่ย <laughs> มันกลายเป็นเหมือนกระทิงแล้วนะครับมีสามหางมีตาโอ้โหกี่ตาวะเนี่ยเยอะไปหมดชิบหายเก้าสิบ damage อะร้องอะบอกเลย เอาตาย <laughs> ทีเดียวม่องเลยโอเคครับได้ไก่ โอ พี มาหนึ่งตัวได้ไก่มาอีกหนึ่งตัว damage เป็นเท่าไหร่ล่ะ damage อุ้ยร้อยหกสิบเลยไอ้เจ้าเม็ดอันนี้อีกทีเดียวโอเคเอ้าอัปเกรดอีกแล้วครับเป็นคาวบาร่านะครับนี่เลยเริ่มเป็นเหมือนวัวแล้วตอนนี้เกรดไข่หน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลองใช้ตัวที่ดีที่สุดนะครับไอ้น้องอู้ damage สามร้อยห้าสิบครับตีทีเดียวหมูด้องเลยตอนนี้อืม อืม โอ้โห ล้มด้อง บอกเลย อื้อหือ โคตรแรง สามพัน กูยังสู้ไหวเลยนะ ภาษาอะไรกับวัว อืม โอ้โถ นี่วัวดำ วัวดำ โอ้ วัวบวกยี่สิบถ้วยแฮะ อืม คาวซิล่า คาวซิล่า เฮ้ย แล้วเหมือนกับว่าตรงนี้จะมีบอสของมันอยู่นะ มันเหมือนก็อดซิลล่าหรืออะไรอย่าง พลัง ห้าพันเว้ย อะควาเรียน เอามาลองเคลมของฟรีกันหน่อย อืม อีกหนึ่งอันครับ อุ้ย เป็นไอ้น้องอัปเกรด <laughs> ไอ้น้องฟันเหยิน กลายเป็นวัว วัวไฟนะครับ แล้วก็เป็นไอ้น้องฟันเหยินนะคาปิบาร่านะฮะ สิบ มาเพื่อน อีกหนึ่งตัวฮะ อืม อืม ห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ย โอ้โห damage ห้าร้อยยี่สิบห้า โคตรแรง ตีนี้ ห้าหกที แตกแล้ว อืม ตีวัวสามทีแตกเลย อืม นับภาษาอะไรกับไอ้แค่เลเวลห้าพัน เอ้ย กับไอ้แค่พลังห้าพัน มาเพื่อน ลองดู อืม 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 อือ ตีเข้าไป ตี ตี เอามันตีทีเราทีแค่ละสามสิบ อืม โอ้โห ล้มฮะ อัปเกรดด่านต่อไป boost damage เข้าไปอีกฮะ โอ้ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ boost damage เพิ่มมาอีกนิดหน่อย ต้องเป็นคาบิบาร่าเวลเก้าหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจถึงจะสามารถ อ่า move ไปจากที่นี่ได้นะ ไม่หวั่น ไม่หวั่น อืม โอ้โห เกือบม่อง <laughs> เกือบแย่เหมือนกัน มาครับ ลูกสุดท้าย ปึ้ง เอ้า ยัง <laughs> โอ้โหเอ้ย นึกว่าจะเวลแปดซะแล้ว โอเค เอายังอีก โอเค อันเนี้ยน่าจะสุดท้ายของแท้ เอามาเพื่อน เออ เป็นคาบิบาร่า คอยาวนะครับ <laughs> คอยาวแล้วไอ้น้องก็ฟันยื่นออกมาเหมือนเดิม เป็นเหมือนเมเทอร์ อุย damage ตอนนี้แรงมากครับ damage พันสองเลยนะ อืม ล้มเลย แป๊บเดียว ปึ๊บ ไปสุ่มไข่กันหน่อยครับ อืม ได้มาอีก สองเปอร์เซ็นต์ ได้ของดีมาเว้ย โอเค เฮ้ย ได้ของดีมาสองตัวเลย แจ๋วเลยครับ ลองดูสิ damage จะเป็นเท่าไหร่อะนะ damage เป็นพันสาม เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยครับ damage ไอ้เจ้าน้องอะที่ได้มาก็ยังไม่ค่อยแรงแล้วนะ ก็ต้องเปลี่ยนไปด่านใหม่แล้วล่ะ มันถึงจะแรงขึ้น ตอนนี้มี เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตีบอสทีหนึ่งได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ แปดสิบห้า ก็เยอะอยู่เด้ มาครับ ไอ้วัวตัวนี้ สุดท้ายหรือเปล่า อันนี้แหละสุดท้ายของแท้ครับ อืม ไอ้น้อง โอ้ย ไปเรื่อยเลย คาปิบาร่า ไปแล้วครับ เลเวลเก้า มาที่ใหม่แล้วครับ อุ้ย ประตูอะไรวะน่ะ เหมือนกูเห็นปลาผ่านหน้าไป <laughs> อะไรวะน่ะ เป็นที่ใหม่ครับ โอ้โห แล้ว damage มันโคตรเยอะดูดิ ไม่ไอพลังแม่งเยอะจัดอะ พลัง สองหมื่น แล้วก็มีไข่ให้สุ่มอีกแล้วครับ มาถึงต้องมาตอดลูกแพรแบบนี้ไปก่อนครับ damage ยังสู้เขาไม่ไหวอะนะ เราสามารถ rebirth ได้ในตอนที่เลเวลสิบสี่ แต่ตอนนี้เลเวลเก้า อีกทีเดียวเราจะมีเงินไปสุ่มของใหม่แล้วเพื่อน อืม เอ้ย เอา โอ้ <laughs> เป็นไอ้น้องขายาว <laughs> ไอ้น้อง long leg โอ้โหน่ารักว่ะ น้องยืด มา ไข่อันนี้ครับ ได้มาตัวใหม่ น่าจะหาไม่ยากมาก ไหนลองไปลองตีไอ้แรดดิ อุ้ย อุ้ยจะหุย มันตีเราเจ็ดสิบ โอ้ แต่ว่าก็พอสู้ได้อยู่ อืม แตกไปดิ มาครับ อืม สุดท้าย สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว Level up เอายังไอเวียเนยมาเพื่อน อืมอุ้ยโอ้โหเป็นหน้าดอกไม้ <laughs> เป็นเหมือนงูฉกเลยตอนนี้อืมเป็นงูเลยตอนนี้เอาลองลองฉกอืมโดนแรดโดนงูฉกโดนคาปิบาร่าฉกในกระเป๋าของเรามันมีกล่องทองแดงนะครับ bone case ลองดูสิลองดูอุ้ยมันโยนมาอย่างนี้เลยวะโคตรเท่ได้เป็นรองเท้ามาฮะนี่เราสามารถใส่รองเท้าได้เพิ่ม damage บวกสิบนะครับโอ้โห damage ตอนนี้เรา หกพันเจ็ดร้อย แล้วแฮะตีไอ้น้องตีไอ้น้องเจ็บเจ็บบอกเจ็บบอกเลยกลายเป็นงูคาปิบาร่าไปแล้วนะฮะ <laughs> ตอนนี้อุ้ยฟรีเคสด้วยตรงนี้แจ๋วเลยอีกหนึ่งเคสแล้วก็เอาเคสไปอีกหนึ่งแล้วกันมาเพื่อนดูซิจะได้อะไรได้เป็นสร้อยคอมานะครับบวก อี เอ็กซ์ พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแจ๋วเลยโอ้โหพลังล้านหนึ่งไข่โอ้โหตีไม่เข้าเลยแค่ไข่กูก็ไม่ไหวแล้วดูซิว่าอันนี้จะสุดท้ายหรือเปล่าครับกับโอ้โหต่อไปมันเหมือนตัวตะขาบน่ะรอดูว่าเป็นไรเฮ้ยเป็นตะขาบจริงด้วยครับโอ้ยน้องจากคาปิบาร่าเป็นอะไรไปแล้วน่ะตอนนี้อีกใบหนึ่งโอเคได้มาเหมือนกันหมดเลยสามตัวโอ้ตอนนี้ damage เก้าพันเจ็ดร้อย แล้วครับโคตรแรงอ่ะดูซิสู้ raptor ไหวยังแต่เลือดเราก็เป็นพันแล้วนะแต่ว่าเลือดเขาเป็นแสนไงเวนสู้ไหวไหมเนี่ยใกล้แล้วเพื่อนใกล้แล้วกูเนี่ยใกล้ตายแล้วชิบหาย <laughs> โอ้โหยังรอดมาได้ใกล้แล้วครับตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายก่อนจะข้ามเวลครับไปเวลสิบสามมาอืมกลายเป็นนกไปแล้วฮะคนดูคาปิบาร่ากูเป็นได้ทุกอย่างจริงหมื่นสามแล้วครับตอนนี้เผื่อจะเพิ่ม damage ได้บ้างครับได้เป็นเหมือนไอ้น้องซอมบี้มารอดูซิว่าอันนี้จะเลื่อนเวลหรือเปล่าครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียวเออโอ้โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคโอ้โหเป็น <laughs> อะไรวะเนี่ยเป็นเหมือนเต่าทองที่มีปีกแล้วก็สามารถ rebirth ได้ครับจะเพิ่ม Daily Quest แล้วก็ Strength แล้วก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นอ่า rebirth เรียบร้อยไอ้น้องอืมอัปเกรดเป็นร่างใหม่ฮะ rebirth หนึ่งครั้งแล้วก็กลับมาเกิดที่เดิมนะครับกลับมาเป็นไอ้น้องคาปิบาร่าจุกนมเหมือนเดิมเออคือแต่ว่าคราวนี้คืออัปเกรดโคตรไวอัปเกรดไวมากกินไปกินไปโอ้แต่อัพอัปเกรดอัปเกรดไวมากอืมครับอืมอืมอืมเรียบร้อยมาดูอืมอืมถึงอือหือเลื่อนเวลแล้วครับโอ้กลับมาเป็นตัวเดิมแล้วครับพังแล้วโอ้ยเป็นตัวใหม่แล้วเว้ยเป็นตัวบินได้เป็นเหมือนมังกรแล้วกันเนี่ยตัวล้านแปดโอ้โห damage เจ็ดหมื่นสามอีกหนึ่งร่างจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้วตัวใหญ่ damage เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหสามล้านห้าให้ตายเถอะอืมอีกทีนึงโอเค โอ้เป็นตัวอะไรวะเนี่ยมังกรมังกรสามตาเจาะจมูกด้วย มังกรพังลองตัวใหญ่ดิ อืม damage แสนสองไหวแล้วตอนนี้ไฮโดโลท็อปเรียบร้อยได้มาที่เท่าไหร่เจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โหตายแล้วกูอีกหนึ่งเวลหนทางช่างยาวไกล damage แสนสาม โอเคสี่ห้าเปอร์เซ็นต์มาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนอืมอืมอีกทีเดียวโอเค เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โอ้โหไปตีเห็ดหรือตีอะไรก็ได้แล้วเนี่ยจะเอา กูแตกที่หายอืม เฮ้ย เป็นหมวกแก๊ป <laughs> เป็นหมวกแก๊ปเฉยหมายเท่ดีไหมไปนะฮะไปเวฟถัดไป โอ้โหให้ตายเถอะแล้วแม่งมีคนเป็นหมวกเหมือนเราเลยชิบหายโอเคครับคนดูสำหรับ Capybara Evolution นะครับผมก็ไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ Subscribe หรือส่ง Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้กับผมได้นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วจ้า